สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ น้องแอ๋วเสรีไทยค่ะ วันนี้น้องแอ๋วมีนำเสนอนะคะ นางฟ้าโฉมใหม่เลยค่ะ อย่างมีสไตล์นะคะ Civic สีขาวรุ่นนี้เลยค่ะ ปี 2013 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Civic สีขาวรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ มีไฟแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีด้านหน้าก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มจากยางกันก่อนนะคะ ยางขอบ 16 ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ สวยงามมาก ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างเลยค่ะ ด้านข้างกระจกรถจะมีไฟด้านข้างนี่เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกกันนะคะ นี่ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ มีโลโก้เรียบร้อยนะคะ มีรูป โลโก้ Honda เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูด้าน ห้องเก็บสัมภาระกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องเก็บสัมภาระกันก่อนเลยนะคะ เปิดง่ายมากค่ะ กว้างมากเลยนะคะ ดูด้านในก่อนค่ะ ด้านในกว้างมากเลย เก็บสัมภาระเก็บของใช้สิ่งที่จำเป็นได้เยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันบ้างนะคะ นี่ด้าน มีเครื่องมือเรียบร้อยนะคะ พร้อมซ่อมเลยค่ะ มีล้อสำรองให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้านะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่มีปุ่มอัตโนมัติให้กดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป touch screen มี touch screen ปุ่มฟังก์ชันเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถกดเล่นได้ค่ะ อัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีที่วางแขน เปิดที่วางแขนมีที่เสียบสาย USB ได้ด้วยนะคะ ที่ใส่ของมีสายเสียบ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ในพื้นที่ตัวรถด้านหน้านี่จะเป็นกว้างมากเลยนะคะ มีหน้าจอ ชัดเจนมาก ไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 60,000 กว่านะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ มีที่นั่งประมาณ 3-4 คนได้ค่ะ นั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ที่พิงหัวนี่คะ ถอดเอาไปทำความสะอาด ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่เอี่ยมอ่องนะคะ ถือว่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ นี่ห้องเครื่องยังเงียบนิ่งอยู่เลยนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานค่ะ ดูเลยค่ะ เงียบจริงๆด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่สำหรับนางฟ้าโฉมใหม่ใช้ไรอย่างมีสไตล์คันนี้นะคะ น้องมีราคา 379,000 บาทเองนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจติดต่อน้องแอ๋วได้เลยนะคะ 0625523325 ค่ะ วันนี้น้องแอ๋วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย